เลดี้ปรางแจกความสดใสในชุดออกกำลังกาย สวยเก่งครบเครื่องจริงๆสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกลหรือว่าเลดี้ปราง ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ปรางโด่งดังจากการรับบทแม่หญิงจันวาดในละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส ปัจจุบันปรางผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระมีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะแสดงละครเก่งแล้วก็ยังร้องเพลงเพราะมากๆอีกด้วย นอกจากนี้ปรางยังเป็นนางเอกสาวที่สวยออร่ากระจายอยู่ตลอดเวลา มักจะมาโพสต์อวดลุคการแต่งตัวน่ารักน่ารักเซ็กซี่เซ็กซี่ของตัวเองอยู่เสมอ อย่างล่าสุดปรางก็ได้ใส่ชุดออกกำลังกายมาแจกความสดใสให้กับแฟนคลับได้กดไลค์กดแชร์กัน บอกเลยว่าเห็นรูปร่างของปรางชัดเจนมาก หุ่นคือดีมากๆ ไม่มีไขมันส่วนเกินเลย โอ้ยใจละลายเลย ออกกำลังกายยังไงให้สวยเป๊ะได้ขนาดนี้ คนสวยทำอะไรก็สวยดูดีไปหมดเลย ออกกำลังกายก็ยังสวยละมุนได้เบอร์นี้ สมกับที่เป็นเลดี้ปรางจริงๆ